สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนธันวาคมนะครับในปี 66 นี้ก็บอกว่าเป็นเดือนสุดท้ายเป็นเดือนส่งท้ายแล้วนะครับก็ ยังมีเรื่องมาฝากมาเตือนอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังเป็นกังวลใจ นะครับแต่ถามว่าเป็นกังวลใจขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้เป็นกังวลใจขนาดนั้นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าในตรงส่วนของดวงดาวนั้นยังมีดาวศุภเคราะห์โคจรอยู่ที่เรือนเมษนะครับก็คงต้องบอกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดมีเกณฑ์ในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่พอสมควรฉะนั้นชาวราศีเมษหลายๆคนอาจจะต้องเข้าห้องผ่าตัดหลายๆคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุหลายๆคนเล่นกีฬาแล้วอาจจะอุบัติเหตุฉะนั้นดูแลตัวเองเอาไว้ให้มากๆหรือหลายคนนะครับโรคภัยไข้เจ็บนั้นกำเริบขึ้นมาก็เป็นไปได้แต่มันมีข่าวดีตรงที่ดาวศุภเคราะห์ยังโคจรอยู่ที่เรือนเมฆนะครับฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับกับชาวราศีเมษที่ยังมีโอกาสที่จะพบแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีของชาวราศีเมษนะครับนั่นคือสิ่งที่ซอเป็นห่วงนะครับหลังจากนั้น ไม่มีอะไรน่าห่วง บอกเลยนะฮะว่าเดือนธันวาคมเนี่ย มีข่าวดีหลายๆมิตินะครับมีข่าวดีหลายๆมิติทีนี้พูดถึงตัวราศีเมษไปแล้วเนาะลืมพูดไปนะครับในเรื่องของบุตรหลานด้วย นะครับทีนี้บอกแล้วว่าชาวราศีเมษอาจจะผ่าตัดโรคกำเริบหรืออาจจะเล่นกีฬาอุบัติเหตุหรือแม้แต่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับอาจจะตกส้นสูงตกบันไดก็เป็นไปได้ฉะนั้นลูกหลานของเราก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันเช่นความดื้อความซุกความซนนะครับ นะเอามือไปแหย่ปลั๊กไฟบ้างนะครับวิ่งเล่นแถวบันไดบ้างนะครับวิ่งเล่นแถวถนนบ้างนะครับก็คงต้องฝากเตือนให้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับว่าบุตรหลานของเราจะมีโอกาสอุบัติเหตุด้วยหรือไม่นะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่การทำมุมสัมพันธ์นั้นก็ยังเป็นคุณแก่ดวงชะตาหมายว่า ถึงขั้นแบบสูญเสียอะไรเลยไหมซอก็คงไม่ได้มองตรงนั้นนะฮะแต่คนหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะลูกเจ็บนิดเดียวนะฮะเหมือนใจจะหลุดเหมือนใจจะขาดนะครับฉะนั้นก็ดูแลใกล้ชิดนะครับในเรื่องของความซุกซนของบุตรหลานเอาไว้มากๆ ไปดูข่าวดีหลังจากนี้บอกแล้วว่ามีแต่ข่าวดีเลยนะฮะเรื่องเงินเรื่องทองของดวงชะตาของชาวราศีเมษก็จะมีกำลังในชะตาต้อนรับไปเดือนส่งท้ายอย่างนี้ หมายความว่าใครที่คาดหวังในเรื่องเงินทองไม่ว่าจะเป็นเงินกู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นกำไรในเรื่องของการค้าการขายบอกได้เลยว่าชาวราศีเมษนะครับคาดหวังกับผลกำไรได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เงินทองไหลมาเทมานะครับก็ดีใจกับชาวราศีเมษด้วยนะครับที่จะมีอานิสงส์ที่ดีตอบรับในช่วงเดือนส่งท้ายทำให้เรานั้นมีเงินจับจ่ายในช่วงสิ้นปี ฉะนั้นก็ดีใจกับชาวราศีเมษนะครับแต่ส่วนว่ามันจะเหลือมากเหลือน้อยก็คงอยู่ที่กิเลสของชาวราศีเมษแล้วนะครับว่ากิเลสเราจะเยอะไหมถ้ากิเลสเราเยอะนะครับเราก็อาจจะต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่นะโอ๊ยมันได้กำไรมันได้เงินโบนัสมันได้เงินโอทีมานะครับก็ต้องไปช้อปปิ้งนะฮะต้อนรับปีใหม่ก็แล้วแต่ชาวราศีเมษเลยนะครับแต่ทิศทางของรายจ่ายก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าห่วงและไม่ได้เป็นอะไรที่ซ้อเป็นกังวลใจนะครับแล้วหลายๆคนที่อาจจะ รอลุ้นนะฮะรอลุ้นในเรื่องของรายได้บางอย่างหรือเงินบางอย่างที่จะเข้ากระเป๋า มีสิทธิ์นะฮะมีสิทธิ์นะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินในมิติหนึ่งมิติใดก็จะไหลมาเทมานะครับส่วนในเรื่องของดวงดาวในเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังเป็นผลดีและมีโอกาสที่จะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือผลักดันและสนับสนุนชาวราศีเมษนะครับ แต่ต้องบอกว่าอย่างนี้นิดนึงนะครับในเรื่องของความเครียดอย่างนะครับในเรื่องของความที่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยในเรื่องของการทำงานอย่างคงหลบเลี่ยงไม่ได้ แล้วใครที่กำลังจะมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองในการเปลี่ยนงาน นะครับก็บอกว่าเป็นไปได้มีโอกาสไหมที่ชาวราศีเมษจะตกงานแบบต้อนรับปีใหม่มีนะฮะแต่เผอิญก็มีดาวศุภเคราะห์อีกแล้วนะครับที่เข้าทำมุมฉะนั้นต่อให้คุณตกงานคุณก็จะได้งานที่ดีกว่าเดิม บอกได้เลยนะ แต่ไม่ได้ยุยงให้ชาวราศีเมษลาออกนะฮะลาออกจากงานแล้ววิ่งไปหางานใหม่นะไม่ได้ยุยงส่งเสริมแต่ใครที่รู้สึกอึดอัดที่อยากจะหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตอยากหาอนาคตที่ดีๆให้กับชาวชีวิตของชาวราศีเมษก็จัดไปให้กับดวงชะตาแต่ไม่เอานะฮะตกงานก่อนค่อยไปหางานใหม่ดูงานซะก่อนนะครับพอใจไม่พอใจ สามารถ request ตัวเลขได้ไหมตัวเลขดูดีไหมอะไรไหมเพราะมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับตัวเลขนะฮะฉะนั้นความก้าวหน้ามันก็มีนะครับแต่จะมีคนส่วนน้อยนะ ที่มีดาวเข้าไปรับจริงๆถึงจะตกงานนะฮะสำหรับชาวราศีเมษ นะครับฉะนั้นก็ดีใจกับชาวราศีเมษไม่ว่าคุณจะตกงานหรือคุณจะเปลี่ยนงานก็มีโอกาส ในเรื่องของความก้าวหน้านะครับอ่ะ ไปดูในเรื่องของความรักความใคร่นะครับในตรงส่วนของชาวราศีเมษนะครับ ลืมพูดไปชาวราศีเมษยังไงซอก็ยังขอฝากเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการทำงานอยู่นะฉะนั้นใครที่ทำงานที่สูงอย่างใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับฟืนกับไฟอย่างใครที่ทำงานในเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรที่อันตรายอย่าง คงต้องฝากเตือนหนักๆเลยว่าชาวราศีเมษต้องระมัดระวังนะครับเราอาจจะไม่ได้ตกงานนะฮะแต่อาจจะตกจากที่สูงไปเลยฉะนั้นชาวราศีเมษก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะครับในตรงส่วนนี้ดาวศุภเคราะห์อยู่ในเรือนราศีเมษคุ้มโทษคุ้มภัยไหวไหมซ้อก็ยังน่าจะไหวอยู่นะครับฉะนั้นก็ถามว่าแอบห่วงไหมก็แอบห่วงนะบางทีอาจจะหัวล้างข้างแตกนู่นนี่นั่นหรือบางคนอาจจะแค่เล่นกีฬานะครับนะ ฉะนั้นก็คงขอฝากเตือนไว้ด้วย ไปดูในเรื่องของความรักนะครับก็กลับมีข่าวดีอีกแล้วนะครับมีข่าวดีอีกแล้วด้วยดาวพฤหัสนั้นนะครับสัมพันธ์ถึงเรือนราศีเมษนะครับดาวปัตตนิมีกำลังแล้วมีดาวมาสั่นไหวอีกฉะนั้นบอกได้เลยว่าชาวราศีเมษมีโอกาสไหมที่จะล่อนการ์ดวิวาในช่วงปลายปีอย่างนี้บอกได้เลยนะฮะฤดูหนาวเนี่ยมันหนาวเหน็บมันต้องหาคนมากอดเพื่อเพิ่มไออุ่นนะครับฉะนั้นชาวราศีเมษไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณกำลังจะมองในเรื่องของการแต่งงานก็ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยว่าจะมีกลิ่นไอที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องของความรักความใคร่นะครับแต่ก็คงต้องบอกว่า ก็ มีไหมที่จะแบบอุบัติเหตุในเรื่องของความรักมีนะฮะแต่ส่วนน้อยจริงๆสำหรับชาวราศีเมษฉะนั้นในเรื่องของความรักก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีข่าวดีเข้ามาขอให้โชคดี